สวัสดีทุกคนเจ้าป่าเขย่าโลนะวันนี้จะมารีวิวและให้ความเห็น The Lord of the Ring Ring of Power EP ที่ 3 แล้วนะครับ ผมจะให้ความเห็นประเด็นที่สำคัญด้วยนะครับ ไม่ได้รีวิวอย่างเดียวนะฮะ เท่าที่ผมดูมานะ ตอนนี้จะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับผมส่วนที่1นะฮะจะเป็นส่วนของเหมืองทาสออร์คนะครับผมคือออร์คอ่ะมันจะจับพวกเอลฟ์อ่ะมาเป็นทาสนะ แล้วพวกเอลฟ์ก็ต้องใช้แรงงานนะครับผมขุดแร่บ้าง ตัดต้นไม้บ้าง แล้วก็พวกออร์คอาจจะเป็นนายนะ ก็จะหลบอยู่ในที่กำบังแดดนะครับผม ออร์คจะโดนแดดไม่ได้ ถ้าเกิดโดนแดดเนี่ยผิวมันจะไหม้เหมือนกับแวมไพร์นี่นะครับ ส่วนที่2อาณาจักรนูเมนอร์นะครับผมอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์นะครับผม โดยอาณาจักรนี้จะเป็นเกาะนะครับผม แล้วก็เอาต้นแบบมาจากอาณาจักรแอตแลนติสนะครับผมในยุคที่2ของ Middle Earth เนี่ยยิ่งใหญ่รุ่งเรืองมากเลยก่อนที่จะผุกพันนะเราก็จะเห็นสิ่งก่อสร้างต่างๆนะฮะที่ทำ CG ออกมาค่อนข้างดีนะครับผม ส่วนที่ 3 การอพยพเร่ร่อนของฮาฟุตชัดเจนเลยนะฮะฮาฟุตเป็นพวกเร่ร่อนนะฮะในตอนนี้จะเร่ร่อนเมื่อมีภัยอันตรายเข้ามานะครับผมพวกฮาฟุตเนี่ย จะเร่ร่อน ไปเป็นขบวนเลยฮะแล้วก็ไปหาที่ใหม่ที่มันสงบมันมีสุขมันมีอาหารการกินที่ดีนะครับผมนี่นะฮะ3ส่วนหลักๆในตอนนี้ EP ที่3นะครับผม ประเด็นที่น่าสนใจมีหลายประเด็นมากกว่าตอนที่1กับตอนที่2นะเพราะเนื้อเรื่องมันเริ่มจะขยายและลงรายละเอียดแล้วนะครับผมทั้งด้านของซัวรอน และด้านของฮอบบิท เอลฟ์แล้วก็มนุษย์นะครับผมประเด็นที่1ซีรีส์นะฮะกล่าวถึงอาดานะครับผม แล้วก็มีหนึ่งในเอลฟ์ที่อยู่ในเหมืองออร์คเนี่ยฮะ สันนิษฐานว่า อาจจะเป็นผู้สืบทอดนะฮะของมอร์กอตเจ้าแห่งความมืด และอาจเป็นชื่อหนึ่งของโซรอน แต่ผมมองว่ายังเร็วไปนะ ที่จะบอกว่าอาดาเนี่ยคือซารอนนะครับผม มันก็อาจจะเป็นแค่ หัวหน้าออร์คที่โดดเด่นคนหนึ่งเท่านั้น หัวหน้าออร์ค ที่ซารอนรู้จักอะไรเงี้ยเป็นสมุนรองลงมานะครับผมนี่แหละครับประเด็นที่1ประเด็นที่2อาณาจักรเกาะในตำนานนูเมนอร์นี้แหละครับ เป็นไฮไลท์ตอนนี้แล้วก็ผมมองว่าแฟนๆที่อ่านหนังสือนี่ฮะ คงจะพึงพอใจนะครับผม <laughs> ที่ได้เห็นกับตานะเมื่อก่อนได้อ่านหนังสือแล้วก็ นูเมนอร์ของปีเตอร์แจ็กสันเนี่ยก็ไม่เห็นนะครับผมอันนี้อาลัง นูเมนอร์เนี่ยเคยเป็นพันธมิตรกับเอลนะครับผมเมื่อก่อนนะ แต่เมื่อนานไปเนี่ยความเป็นพันธมิตรก็ขาดหายไปนะครับผมนูเมนอร์เนี่ย เป็นรางวัลนะครับจากเทพนะครับผมคือจากวาลาเนี่ยฮะมอบให้ ตอนที่สู้กับมอร์กอตนะครับผม คือมนุษย์ส่วนหนึ่งอะ ไปอยู่กับเอลฟ์แล้วก็ร่วมสู้กับวาลา แต่จะมีมนุษย์อีกพวกหนึ่งอะก็อยู่กับมอร์กอตนะครับผม นะฮะพอชนะเสร็จก็ประทานแผ่นดินให้นะเป็นนูเมนอร์ที่ยิ่งใหญ่นะครับผมหลังสงคราม ยุคที่1นะครับผมโอเคนะต่อ ตัวละครที่สำคัญนะครับตั้งแต่ตอนที่แล้วและตอนที่2นะครับผม ก็คือเฮาแบรนนะครับผมเฮาแบรนเนี่ยเป็นตัวละครปริศนาที่คนคาดเดากันว่าอาจจะเป็นซอรอนบ้างเป็นอะไรบ้างนะครับผม นะ ในตอนนี้เขาจะแสดงทักษะให้เห็นเลยว่าเขามีทักษะในการโน้มน้าวใจที่เก่งกาจ โน้มน้าวใจคนได้นะครับผมเกลี้ยกล่อมราชินี ผู้สำเร็จราชการคือราชินี มิเลียวเนี่ยฮะไม่ใช่ราชินีจริงๆนะ เป็นราชินีที่อยู่ใน การสำเร็จราชการนะครับสำเร็จราชการคืออะไรก็คือต้องฟังที่ปรึกษา ยังไม่มีอำนาจตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับผมยังไม่ใช่ราชินีตัวจริง ต้องฟังที่ปรึกษาก่อนแล้วก็จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะมันจะมีที่ปรึกษาอยู่คนนะฮะ ที่เขาฟังอยู่ในตอนนี้เขาจะคุยกันนะครับผม นะฮะ นี่แหละครับฮาวเบนเนี่ย ก็เกลี้ยกล่อมราชินีแล้วก็ ให้กาลาเดียวนะครับอยู่ด้วยกันในนูเมนอร์เนี่ยสัก 2-3 คืน ดีกว่าจะไปติดคุกโน้มน้าวสำเร็จนะฮะ แล้วมีการพูดถึงเฮลบันอีกนะฮะตอนเฮลบันอยู่ในคุกแล้วก็กาลาเดียวไปพูดคุยว่าเอ้ย ฉันรู้นะว่าบรรพบุรุษเธอเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย มี เชื้อสายมาจากมนุษย์ ที่อยู่ข้างมอร์กอตนะครับผมนั่นแหละครับ มันจะมีมนุษย์สองฝั่งมนุษย์ที่อยู่กับเอลวาลาแล้วก็มนุษย์กับมอร์กอต ทางเฮลบันเนี่ย สืบเชื้อสายมาจากมนุษย์ที่อยู่ฝั่งมอร์กอตนะครับผม อาจจะเป็น ลูกหลานใครไม่รู้นะอันนี้ยังตีความไม่ได้นะครับผมยังเดาไม่ออกไม่มีใครเดาออกนะขนาดฝรั่งยังเดาไม่ออกเลยบางคนก็บอกว่าเป็นโซลอน เป็นวิทคิง หรือเป็นนาสกูอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น เครือญาตินะครับผมเครือญาติของอารากอน ก็ไม่รู้นะฮะนี่ยังไม่รู้นะครับผมโอเคนะต่อมาประเด็นต่อมานะ สงครามยุคที่1เนี่ย บรรพบุรุษอยู่ข้างวาลานะครับผมที่ผมเล่าไปแล้วก็เอล กษัตริย์องค์แรกเนี่ยคือเอลลอสไง ซึ่งเป็นน้องชายฝาแฝดของเอลรอนนะครับผมเอลลอสเนี่ยเป็นฝาแฝดกันเอลรอนเนี่ยตอนนี้โผล่มาแล้วฮะใน Ring of Power ก็เป็นเอล ที่อยู่กับเซเลบิมบอไงนะครับผม แต่ว่าเอลรอสเนี่ยเลือกใช้ชีวิตมนุษย์แทนที่จะเป็นเอลต้องเรียกนะ ถ้าเกิดเป็นเอลเนี่ยก็อยู่เป็นพันปีไปนะครับผมเป็นมนุษย์เนี่ยก็ได้100 ปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตายไปนะครับผมแต่เอลรอสเนี่ย เขาเลือกเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นกษัตริย์ด้วยนะฮะคนแรกของนูเมนอร์นะครับผม อะไรครับ ต่อมานะอันนี้สำคัญเอเลนดิลนะครับผมคือเคยพูดนะฮะใน The Lord of the Ring ของปีเตอร์แจ็คสันเคยพูดอะไรเงี้ย เป็นชื่อที่คุ้นเคยกันในตำนานอยู่แล้ว The Lord อนาคตเนี่ยฮะเขาจะเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่นะครับผม ของนูเมนอร์นะครับผม แล้วก็นำกองทัพ เข้าต่อสู้กับซอรอนนะฮะ ในศึกครั้งสุดท้ายพันธมิตรสุดท้าย Last Alliance เนี่ยครับผม สู้ ไปพร้อมกับเอลเป็นพันธมิตรกันกับเอลนะครับแล้วก็กิลกาลัดนี่นะฮะโผล่แล้วนะกิลกาลัดตอนที่1เลยฮะ นั่นแหละ มนุษย์เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยฮะอาเรนเดลนะครับแล้วก็เอลเนี่ยกิลกาลัดนำทัพไปสู้กับซอรอน Last Alliance พันธมิตรครั้งสุดท้าย สุดยอดเลย ตอนเนี้ย เอเลนเดลเนี่ยยังไม่ได้ยิ่งใหญ่นะครับผม เป็นแค่กัปตันเรือแต่เห็นเลยนะฮะคือเขาเรียกว่านายกองนะครับผม <laughs> กองเรือนายกองอะไรอย่างเงี้ยก็มีลูกน้องเลยฮะลูกน้องก็เป็นพวก ลูกเรือนะครับผมนั่นแหละพวกกะลาสีพวกเนี้ยนะแล้วก็ที่สำคัญมีลูกด้วยนะฮะลูกเนี่ยคนรู้จักอยู่แล้วฮะคนดู The Lord of the Ring นะครับผม ลูกเขาก็คืออิซาดูนะครับผม นะครับ อิซาดูเนี่ยเคยเห็นกันนะใน The Lord เป็นผู้ ตัดนิ้วนะฮะซอรอนนะครับผมแล้วก็แหวนหลุดออกจากร่าง นะ ทำให้อำนาจของซารอนเนี่ยหมดไปแล้วก็ อิซาดูเนี่ยก็เอาแหวนไปนะครับผมแล้วก็หลงในแหวนนะครับผมพยายามจะไปหาเอลรอนนะครับผม เนี่ย เอลรอนของเอลเนี่ยแต่ไปไม่ถึงโดนพวกออร์คซุ่มยิง แล้วก็ตายที่แม่น้ำจำชื่อแม่น้ำไม่ได้แล้วก็แหวนก็อยู่กับอิซาดูนี่ฮะ พอตกแม่น้ำตายไปอ่ะแหวนก็โดนพัดไปแล้วก็ไปหายไปจากมิดเดิลเอิร์ธเลยฮะ แหวนเอกนะฮะอันนี้คือแหวนเอกนะคือแหวนของซอรอนนะพอตัดนิ้วเสร็จอ่ะอิซาดูก็หยิบแหวน เอกของซอรอนเนี่ยไปเก็บแล้วก็หลงเสร็จพยายามแก้ไขอะไรเงี้ยก็เลยจะไปหาเอลรอนเอลเนี่ยฮะ ระหว่างเดินทางนะก็โดนไอออร์กอ่ะซุ่มโจมตีนะครับผม แล้วก็โดนยิงธนูอาบยาพิษตาย ตกแม่น้ำแหวนตกด้วยแล้วก็โดนพัดไปแล้วก็ไม่ถูกกล่าวถึงในมิดเดิลเอิร์ธอีกเลยนะฮะแหวนเอกของซอรอนนั่นแหละครับ ต่อมานะ มันจะเห็นซีนนี่ฮะ <laughs> ไอเหมืองออร์คนี่ฮะ มันก็ใช้เว้ยใช้พวกเอลฟ์อ่ะไปตัดต้นไม้บ้างไปทำเหมืองแล้วมีซีนตัดต้นไม้ด้วยนะฮะเริ่มทำลายต้นไม้ละ ต้นไม้แบบใหญ่เลยนะฮะ มันเริ่มเทิ่มเลย ไอ้พวกเอลฟ์ก็ต้อง ตัดสินใจตัด โดนบังคับอ่ะ อารอนเดียนะครับผมไอเอลผิวสี พอตัดไปสิเนี่ยมันก็ไปเข้าที่เราเคยเห็นใน The Lord of the Ring ไง ที่ว่าเฮ้ย ทำอุตสาหกรรมยิ่งใหญ่เลยมันทำให้ผืนป่าหมดไปนะถ้าเกิดออกไปที่ไหนอ่ะนะครับ มันจะไปโค่นต้นไม้หมดนะครับผมแล้วก็มันจะทำให้แห้งแล้งแล้วก็ ไม่สดชื่นนะครับผมซึ่ง J.R.R. Tolkien เนี่ยฮะ เขาจะชอบต้นไม้นะครับผม แบบชายแบบเอลพวกเนี้ยต้นไม้สวยเลยนะครับผมแล้วก็มันดูร่มรื่นมันดูสดชื่นนะครับผมนั่นแหละแต่เมื่อไหร่ที่ออกไปนะโค่นต้นไม้เรียบ <laughs> นะครับผม ต่อมานะ ชายร่างสูงที่ตกจากฟ้าเนี่ยเริ่มชัดเจนเลยนะฮะ คือมีการ สื่อสารกับพวกแมลงอะไรอย่างเงี้ย พูดคุยกับแมลงแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมได้ด้วย ทำให้นึกถึง ลักษณะบุคลิกของแกนดาฟเลยนะครับ อาจจะเป็นแกนดาฟนะครับผม ซึ่งไทม์ไลน์อาจจะมีการเปลี่ยน มีการ adapt จากนวนิยายพอมาเล่าเป็นหนังมีการขมวดกัน ย่นไทม์ ไลน์ให้มันกระชับขึ้น จาก500ปีก็ ย่นระยะเวลาลงมานะครับผมนะฮะกันดาฟเลยอยู่ในยุคนี้อะไรเงี้ย อาจจะเป็นกันดาฟก็ได้แต่ก็ไม่รู้ยังไม่เฉลยนะครับผมนะฮะแต่คนวิเคราะห์พวกสาวก J.R.R. Tolkien วิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นกันดาฟนะครับผม ผมก็คิดว่า 50-50 อยู่ดีนะฮะ สุดท้ายนะ ตัววาร์กนะครับผมโผล่ไปด้วยตัววาร์กเนี่ยใน The Lord of the Ring ก็เคยมีนะฮะ ยุคที่3ไอออร์กเนี่ยมันเลี้ยงวาร์กไว้เว้ยแล้วก็เอามาใช้งานออกไปจู่โจมโจมตีอะไรเงี้ยฮอบบิทนะฮะฮอบบิท ไตรภาคของปีเตอร์แจ็กสันก็วาร์ก แล้วก็ขี่วาร์กได้ด้วยตัวใหญ่วาร์กตัวใหญ่แต่อันนี้นะยุคที่2นะฮะ ก็มีการเลี้ยงวาร์กละก็เป็นไปได้นะฮะเพราะยุคที่3มีวาร์กไง ไอ้พวกออร์กมันเริ่มเลี้ยงละเลี้ยงก็ไปใช้งานมันไปจู่โจมพวกทาสเหมือง <laughs> ไป มึงไปทำ ไปข่มขู่มันหน่อยว่าไอ้พวกเอลฟ์แม่งเก่งเว้ยเฮ้ยสู้กับวาร์กอะคิดดูดิ นะฮะคือถ้าเกิดเป็นพวกอันเนี้ย พวกคนแคระอะไรลำบากนะฮะสู้วาร์กเนี่ยมีแต่พวกเอลฟ์อะที่พอ ฟัดพอเหวี่ยงกับวาร์กได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งประวัติของวาร์กเนี่ยฮะเมื่อก่อนอ่ะมันก็จะอยู่ที่เทือกเขามิทรีนะครับผมแล้วก็ก่อนจะย้ายไปที่ต่างๆใน The Lord เนี่ยก็ที่ไอเซนการ์ดแล้วก็เมาส์กุนดาบาดนะครับผม นะฮะแล้วก็มอดอร์ นะครับผมนั่นแหละฮะก็มีประเด็นเท่านี้นะน่าสนใจนะฮะเริ่มสนุกแล้วแล้วก็เห็นอะไรรายละเอียดมากขึ้นมีนี้ด้วยครับ มีเขาเรียกว่าเหมือนกับหอสมุดนะครับผมของนูเมนอร์แล้วก็ไปเจอตำราต่างๆไปแกะรหัสนะทางกาลาเดียวอ่ะ นะครับผมกับ อะไรอะ เอเรนดิลนะครับผมไปแกะรหัสสัญลักษณ์ของไอซอรอนอยู่นะครับผมแล้วก็เริ่มเห็นเบาะแสต่างๆแล้วก็ติดตามดูกันในสัปดาห์หน้านะวันศุกร์ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผมโอเคนะอันนี้ก็รีวิวและให้ความเห็นของผม เท่านี้นะครับผมจบแล้วนะฮะโอเคก็ใครชอบวิดีโอนี้นะก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะและอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูตอนอื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ